ສະບາຍດີ pherng akoy.
สบายดี สบายดี pherng akoy.
สบายดี อลิตาสาวผมยาว
ตอนนี้เราอยู่เซโนเนาะทุกคน มื้อนี้เรามาแบบว่า มาลินนั่นแหละ แต่ก็เลยมา
มาตลาดเซโน โดยที่บ่บอกเอื้อยเฮาเนาะ มื้อนี้เฮาสิมา
เฮาสิมาเฮ็ดคอนเทนต์แลกเงินบาท
1,000 บาท มันสิตกอยู่เท่าใดเป็นเงินกีบ แต่ก่อนนะ
แต่เก่า
จาก 250,000ขึ้น 300,000 300,000แล้วขึ้น 350,000 350,000แล้วขึ้น 400,000 400,000แล้วยัง 450,000มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้ฮอดบ่ 500,000
เรทเงินวันที่เท่าใดมื้อนี้
มื้อนี้วันที่
ที่ 3บ่
4 เดือน 6 2022
ที่ 4 เจ้าสิเปลี่ยนเท่าใด
เฮาได้เงินจาก FC
FC ฝั่งไทย
ฝั่งไทยฝากมาให้
กินขนม
ทั้งไอ้เผิงทั้งอาริตารวมเข้ากันเป็น 3,500ขอบใจ FC ฝั่งไทยเด้อที่
ขอบใจเด้ อ
ฝากค่าขนมค่าข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหั้นแหละ ขอบใจเด้อที่
ซัพพอร์ต
เอ็นดูและ support เฮาสองคนเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ผู้ไทยเบิ้งจักพันนี่ 3,500 เฮาสิไปแลก
3,500 บาทค่ะ
เป็นเงินกีบเนาะเรทเงินมื้อวันที่4นี่มันสิตกเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเงินลาวเฮานี่ฮะแบบมันลอยตัวแห้งอะไรได้ลอยขึ้นลอยขึ้นเนาะ 3,000 บาทนี่บ่ได้หลายแต่เก่านี่ได้ประมาณ
3,500 บาท 900,000
900,000บ่ฮอดล้านปะ
บ่ฮอดล้านมาเบิ่งมื้อนี้
ว่าสิได้เท่าใด
ล้าน ล้านหาผมบ่จัก
เอา
เอาหยัง ไป
<laughs> สิมาเป็น
เซิงมื้อนี้เฮามาหาอลิสแบบบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวอีก
ตอนนี้เฮาอยู่
บ่ได้บอกเลยได้บ่ได้ติดต่อหากันอีก มาจับจูดเลย
เฮาก็มาแบบนี้คือกันแม่ก็บ่ฮู้จักซะบ่จัก
<laughs> บอกอีเมลแล้ว
แม่บอกเราแหละ
บอกว่ามันเกิดกับสิเขาไปเปลี่ยนลิ้นรถสิไปหาอลิสไปถ่ายคลิป
เฮาสิเปลี่ยนลิ้นรถเฮาสิขึ้นไปเวียงจันทน์เนาะไปกวดพอเป็นหมักไข่หำ
หืม
พอเป็นหมักไข่หำ
หืมมาไข่ลัง
นี่ตอนเราอยู่บรรยากาศอยู่เซโนหยอกหยอก หาหัวเลยนะหาเลยนะ คือหน้าเนียนแท้ หน้าเนียนอะไรเดี๋ยวนี้เนาะ
ใส่ครีมเสร็จทันไปบ่
400,000 ปลายปะ ไปเบิ่งว่าเรทเงินมันนี่เท่าไรทุกคน ทุกคน โซ่อีกได้บ่ได้
โชว์ขี้โพน
เป็นเด็กสกอยอีกได้คากะขาด
โอ้
เอา
เท่เขาหอเท่
เท่เนาะ
เท่
งามเนาะ
อ๋อเท่แบบใส่หมวกลงไปนำ
งามแฮงอะดี บ่ใส่นะหมวกอาจสิเป็นสกอยเออเป็นก็เป็นปะ
เขาจะจืดเลย
เออ เอาสิบ่ เอาใช่ลง สิมาหยอกกันนะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เอาหมดเลยปะทุกคน ปาตัวนางเอกคอยฟู แบบ ส่งซอนี่เป็นอะไรบ่แบบได้ส่งซอ ส่งซอมีเงินอยู่บ่
มี
เท่าไร
3,500
3,500ค่าโตปะ
บ่ใกล้นะคะเลยนี่ไปจวดทางก่อน
ไปจวดอลิสก่อนเนาะ ไปจวดทางไหนเขาทางพุ่น
ไปจวดทางผูกค่ะทางยางเข้าทางนี้ก็ได้ตี
เออไปเราจะไปจวดอลิสก่อนเด้อทุกคนเด้อ
ไป ใส่กระเจรถดิ
ก็จะรถอยู่นี่
เนาะ
เราจะไปจวดว่าอลิส สิรู้จักบ่หาได้รถ
ไป
ปะตก โห โหดอะไร <laughs> ไปใช้อาหารอลิส
มาคือข้าวหอมนี่
ทุกคน เราสิไปจวดอลิสเนาะอลิสยังบ่ฮู้จักว้าย
มึงเชฟฟี่จะไปปั๊บ
เขาแนม <laughs> เขินเด้
อย่าเคินนะ
กระจันเนี่ยเออเอา
เฮาอย่าเคิน
<laughs> นี่ ไปหาอลิส อลิสสาวตา
มีไม่ใส่
ซื้อนี่บ่ เออ ไปกันแนม เฮ้ยเขาแนมพวกเราดีใจจังเลย ดีใจจังที่มีคนแนม เฮ้ย แม่นตัว ไอ้ป้าไปเปิด ย้อนได้บ่เห็น ไม่ใช่
จวด
อ้าวบ่เห็นซ้ำ
อยู่พักนะ
วันนี้แก๊งมาส่งบอกว่าเราสิมา
อ่ะเขาบริฮู
อ้าว
เขาก็บริฮู
หน้าคือเนียนก่อนคือเนียนแต่
เนี่ยนะ
หนาเนียนขึ้นเลยเด้
ไม่อยากใช้กดไป
ขอบใจ
สบายดีอลิสาตาตีบ
ตื่นแล้วอันนี้
ตื่นแล้ว
ในเงินเน่
สิมาเปลี่ยนเงิน
ไหล
อยากทำ เจ้าของห้านเพิ่นว่ามื้อนี้เรทเงินเท่าใด
ทุกคน เลขเงินเท่าไหร่มื้อนี้
อะไรเป็นเงินกีบหาเซนกับ10,000กีบจ้ะ
ป้า
510,000เลย
ทุกคน 1,000 บาทต่อ510,000 กีบ
เรทของมื้อนี้เงินเรียนเน่
เงินเหรียญอนนา
เงินเหรียญเด้
ประมาณล้านกับ680,000
1.7 ล้านบ่แม่นบ่
1.7 ล้านน่าจะอยู่โฮมอันนี้เอาเมื่อวานนี่
มันลงแล้วบ่ เมื่อวานนี้ 1.7 ล้านบ่แม่นบ่
มื้อนี้ยังไม่ได้ถามก็น่าจะประมาณ1.7 ล้านแล้ว ล้านเจ็ดแล้ว
ล้านแปดแล้วบ่จัก
เอา <laughs> พอล้านเจ็ดล้านแปดว่าล้านแปดจะได้ก็ล้านเก้าเลยจะได้ก็
เออลิตาสิเปลี่ยนเท่าไดมื้อนี้ฮะ
ต้องสิมาเปลี่ยนเงิน
เท่าได1,100เว้าดังๆแน่
1,100
1,100 1,100 500,000
500,000กับ10,000เรทวันที่ 4 เดือน 6 2022
โอ้ เอิ้น FC มาเที่ยวนะ คันไผอยากมาเที่ยวแม่น
ใครอยากมาเที่ยวมาแลกเงินกีบเงินบาท
เที่ยวนี่คุ้มเนาะ แบบจะคือแบบลาวไปเวียดเนาะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวนี้ลาวไปเวียดก็ยังบ่ได้
เวียดซ้ำกัน
แม่นบ่
ที่ซ้ำกันแล้ว
เออ
เรทลาวนี่
เงินลาวลอยตัวแฮง
ว่านะ
FC ถ้าไผอยากมาตั้งแต่ประเทศไทยมาเที่ยวเนาะ ก็เชิญมาเที่ยวได้ เพราะว่าช่วงนี้เงิน 10,000 บาทก็เที่ยวฮอดประเทศลาวแล้วบ่จัก 10,000 บาท 5 ล้านแล้ว
5 ล้าน ป้า รวยเลย
20,000 บาท 10 ล้าน เลาะทั่วประเทศลาวเนาะ แม่นบ่
แม่น
โอ้ เนาะ ฮ้านเพิ่นใช้ปรับปรุงฮอดไสล่ะ
ยังบ่ทันได้ปรับ อันขายเอาเงินก่อน
เออ
เอาเงินมาแปลงฮ้าน
เออ เห็นคือลูกค้าหลายแท้เนาะ
หลายแฮง
หลายแฮง เอาเข้าไปแลกไป
เข้าไปแลกค่ะ
อีหนู
ลูกค้าเขาต้องอยู่ในอยู่วะ เออ อยู่นอกแล้ววะ
เออ
แลกเท่าไหร่
แลก อันนี้เป็นเงิน FC ที่ฝากมาให้เนาะ อลิตาสิเอามาแลกเป็นกีบเลย อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ
เออ
แลก
3,500
FC เพิ่นเอาให้ตอนไปเฮ็ดวัด และให้ค่าน้ำมันนะ และให้ค่าขนมอลิตา ค่าอลิตาเป็นคนดี เป็นคนสร้างวัด
เอา
เอ้า กระทือต่อ
เป็นสะพานบุญ
เออ เป็นสะพานบุญ พ่อเจ้าผู้เป็นคนสร้าง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ป้า นับเงินดีขนาด
เนาะ 1,785,000
นับเงินแล้วอย่าลืมแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะ
เกี่ยวจัง
ล้างมือเนาะ
โอ้ ล้างมือแล้วอย่าลืมแปรงฟันสะอาดด้วยนะ
นี่แหละทุกคน นี่ดิ ฮ้านนางแหล่ บ่แม่นเนาะ
แม่น เออ ยังบ่ได้ไปออก
เออ
ยังบ่ได้เอาป้ายออก
อันนี้เป็นไฟหรือเป็นกล้องวะ เฮาลังเลเด้อ
อยากลองวะ
อืม
อยากลองวะ
อืม
ได้เท่าใด
1,785,000
3,500 ได้อยู่ 1,780,000 80 เท่าไหร่ 85,000 กีบ เอาใหม่ทวนคืน 3,000 บาท เอ้ย 3,500 บาท อลิตามาแลกกับเอื้อยอลิต เรทเงินมื้อนี้ 500,000 กับ 10,000 ซึ่ง 3,500 บาท อลิตาแลกได้อยู่เงินกีบประมาณ 1,785,000
โอ้
กีบ
เฮาไปเที่ยวลาวเอาเงินกีบไปแลกบาทสิบ่ทุบ่ได้อีก
ທຸກ.
ທຸກ.
ຄົນລາວໄປທ່ຽວໄທ
ບໍ່ໄດ້ນະ ໄປແລກເອົາເງິນບາດ.
ຕ້ອງເອົາເງິນຫຼາຍໆ ເອົາເງິນ.
ຄັນໄທມາທ່ຽວລາວນີ້ສະບາຍ.
ແມ່ນ.
ພວກເງິນລອຍໂຕ. ໄປຕຶງໃສມື້ນີ້ຮະ?
ເຂົ້າສະຫວັນ ຂັບບໍ່?
ຜູ້
ເອົາໄປກົດສິວ.
ຈັກໂມງມາ?
4 ໂມງເຄິ່ງໄປ ມາປະມານພຸ້ນແຫຼະ ຄ່ຳເລີຍເດີ.
ເອີ ຢືນເລີຍປະຈັກ.
ເພິ່ນຈະໄປໃສ?
ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ.
ເອົາຕັງມານີ້.
ໃສ່ຢືມແດ່ 1,000 ນີ້.
ມາຖ່າຍຄລິບນີ້.
1,000.
ໃຊ້ໄປ 1,000 ນະ.
ໃຊ້ 1,000.
ໂອ້ ແລກນຳໃຜເອົາຄືນ.
ເອີ ລອງ ລອງນີ້ເດີທຸກຄົນນະ ຈັບກ້ອງ.
ປຽບທຽບ ປຽບທຽບຫັ້ນບະ.
ນີ້ 1,000 บาท 1,000 บาทนะจ๊ะ.
ເທົ່າກັບເງິນລາວ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ 500,000.
ກັບ 10,000.
500,000 ກັບ 10,000 ກີບ ນີ້.
ແມ່ນ.
ນີ້
ເລດຂອງມື້ນີ້.
ເລດຂອງມື້ນີ້ ມື້ອື່ນນີ້ຂຶ້ນອີກນີ້.
ໜ້າຈະຂຶ້ນຫຼືລົງກໍບໍ່ແນ່ໃຈ.
ແມ່ນບໍ່? ມັນບໍ່ແນ່ນອນບໍ່?
1,000 ບາດ.
ບໍ່ແນ່ນອນ.
ໂອ້.
ເຂົາກຳລັງປິດຮ້ານ ປິດຫຍັງ. ຜົມນ້ອງ ອ້າຍ ຜົມນ້ອງ. ອ້າຍເກັ່ງ.
ຊິເທນ້ອງໃຫ້ບອກນ້ອງແດ່. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ພໍໂຕ ໄດ້ຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີ. ເອົາເລີຍບໍ່ວະ?
ເອົາ ຍັງວ່າເອົາເລີຍບໍ່ວະ? ເອີ ໄປ 1,000 ບາດນີ້ເອົາເລີຍບໍ່?
ລູກຄ້າມາແລກເງິນນຳ ມາຮອດຕ້ອງເຫັນ.
ອ່ະ ສົ່ງຄືນຊະ ບໍ່ເອົາດອກ.
ເອີ
ມາແຕ່ດົງເຫັນ.
ມາແຕ່ດົງເຫັນ.
ມາ
ແມ່ນ ມາແຕ່ພະລານ.
ມາແລກເງິນໂດຍສະເພາະວະນີ້.
ເອີ ຂ້ອຍມາແຕ່ພະລານ ຈະມາແຕ່ດົງເຫັນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ອູ້ ມາແລກ
ວ້າ ຈະລືມຕົວວ່າເປັນຄົນດົງເຫັນເລີຍບັດນີ້ຮະ.
ວ່າລົງທຶນມາປານນີ້ເຫັນບໍ່? ເຮົາລົງທຶນມາແລກເງິນຢູ່ພີ້ ຄິດເອົາຕອນນັ້ນ ຂ້ອຍມາອຸດໜູນລາວ.
ເຫັນບໍ່?
ເຫັນລາວເຫງົາກໍເລີຍແວະມາຈັກບາດໜຶ່ງ ວ່າຊິມາຈວດປະເທດກ່ອນ.
ນັ້ນແຫຼະ ຄົນຊິມາຈວດ.
ເກັບຊົງບໍ່ຢູ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮູ້ໄດ້ກໍຈະມາ.
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ບອກນະ ບໍ່ໄດ້ບອກເລີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາແລກເງິນຮ້ານເຮຍ pherng akoy ເນາະ. ອ້າຍ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ນ້ອງຢາກມາແລກເງິນ 1,000 ບາດໄດ້ເທົ່າໃດອ້າຍ?
ເອີ ເລດເງິນມື້ນີ້ບໍ?
ໂດຍ.
ເລດເງິນມື້ນີ້ກະ 1,000 ບາດຕໍ່ 510,000 ກີບ.
ໃຫ້ນ້ອງ 520,000 ໄດ້ບໍ່?
520,000 ກໍໄດ້ ໄປນຳອ້າຍໄດ້ແຫຼະ.
<laughs> ໄປໃສອ້າຍ?
ເອີ ໄປແຕ່ງພາເຂົ້າໃຫ້ອ້າຍກິນຈັກມື້ໜຶ່ງໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ຕື່ມ 10,000 ເທົ່າໃດ?
ບໍ່ ອ້າຍຊິຕື່ມຈັກ 550,000 ຊະ.
550,000 ບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ກຳໄລ 40,000 ກີບຫາ ໃຫ້ນ້ອງໄປແຕ່ງເຂົ້າໃຫ້ກິນ.
ເອີ ເຈົ້າຢາກໄດ້ເທົ່າໃດ ເຈົ້າເອົາມັນອິນບັອກຕະບາຍ.
ອິນບັອກ.
ອີປ້າ ເມຍອ້າຍຊິຫາຍເມຍທາງຫຼັງ.
ໃຊ່ເມຍອ້າຍ
ທາງຫຼັງ.
ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່ຮ້ານອ້າຍບໍ່?
ເອີ
ໂອ້
ເມຍກໍຫາຍໄດ້.
ຈັກສາຂາແຫຼະອ້າຍນີ້ຮະ?
ຍັງເຫຼືອສາຂາດຽວ ໃກ້ໜ້າເຈັງໝົດ.
ຍ້ອນນີ້ແຫຼະ ຍ້ອນແບບນີ້ແຫຼະ ผู้สาวมาเทื่อใดก็เปเขา เปเขา เจ๊ง
เจ๊งบ่
ເອີ ບໍ່ໄດ້ເจ๊ງ ປິດປັບປຸງນີ້ລະ.
ໂອ້ ປິດປັບປຸງບໍ່?
ໂດຍ ຫຼາຍສາຂາຢູ່.
ສາຂານີ້ກໍໃກ້ຊິເຈັງແລ້ວ ເພາະວ່ານ້ອງເຂົ້າມາ.
ອ້າຍຊິໃຫ້ເຈົ້າຈັກປະມານລ້ານໜຶ່ງຊະເນາະ 1,000 ເນາະ.
ລ້ານໜຶ່ງບໍ່? ວ່າດັງໆນີ້ອ້າຍ.
ເອີ ລ້ານໜຶ່ງ ເມຍອ້າຍຊິໃຫ້.
ບໍ່?
ອັນມື້ແລງແລ້ວເจ้าຂີ່ລົດມາຫາອ້າຍຢູ່ຮົ່ມຕະກົບບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເຈົ້ານັດຜູ້ບ່າວຕອນນັ້ນເດ້.
ໂອ້
ເດີ.
ຈະເຫັນບໍ່ ເຮົານັດຜູ້ບ່າວຕອນນັ້ນ?
ເອົາ ເມຍອ້າຍ ອີເຖົ້ານັ້ນມັນຊິມາແລ້ວ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ເອົາ 1 ລ້ານນະ.
1,000 ໄດ້ 1 ລ້ານບໍ່ອ້າຍ?
ມື້ແລງ ມື້ແລງ ຊັກແດ່ເດີ ສະລິບຕົວເກົ່າ ຊັກແດ່ເດີ ສະລິບຕົວເກົ່າ. ໄປ ໄປ
ບາຍບາຍ.
ຢາກໄປໃສ? ບໍ່
ໄປໃສ?
ໂອ້ຍ ງາມແລ້ວ ບັກນຽນໆໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ເຮົາເອງສົດຄ່ະ.
ບໍ່ ຊິໄປໃສ?
ໄປ
ຊິໄປໃສພັນຍິ້ມ?
ໄປເລາະເບິ່ງເຄື່ອງປະ?
ໄປເລາະເບິ່ງເຄື່ອງ ເຄື່ອງມີບໍ່ນີ້? ຖາມເອື້ອຍເບິ່ງ.
ໂຊນຂາຍເຄື່ອງ
ໄປເລາະຢູ່ສະຫວັນ.
ໂອ້ ແຖວນີ້ເບິ່ງຊື່ໆ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້.
ປານໃດຕິ
ເຂົາປິດໄປແລ້ວ ຢ່າຊະ.
ແມ່ນ ຕະຫຼາດເຊົ້າ.
ເພິ່ນຊິໄປໃສ?
ໄປປ່ຽນລີລົດປະ?
ເພິ່ນຊິໄປໃສປ່ຽນລີລົດ?
ອ່ະ ກໍປ່ຽນລີລົດ.
ປ່ຽນລີລົດໄປໃສ?
ປ່ຽນລີລົດນະໄປໜ້າບໍ່?
ປ່ຽນລີລົດໄປໃສ?
ປ່ຽນລີລົດແລ້ວກໍນັ່ງຢູ່ຊື່ໆ ຢູ່ໃນເຊໂນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຖ້າເອົາ
ເອົາ
ເອົາແມ່
ມາເຂົ້າສະຫວັນນຳອາລິດບໍ່?
ໂອ້ ໄວລຸ້ນແບບນີ້ແຫຼະ ມານີ້ພູດ.
ໂດຍອ້າຍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກໃຫ້ຫາຍແລ້ວ ບໍ່ ຂ້ອຍເຮັດນີ້ປະ ນັອກໂລດໄດ໋. ມັນບໍ່ເຊື່ອເດ້ນີ້.
ແລ້ວຕາຂຽວ.
ຢ່າຊະນະ.
ເກັ່ງແທ້.
ໂອ້ ນ້ອງເຮັດໄດ້ອັນນີ້ ໃນໃຈນ້ອງຈັບຕີໂລດໄດ໋.
ໃຜ ໃຜ ຫາກິນນີ້ໃຜ?
ເຂົາຕີເຮົາ ສັງອາພັບນັກ. ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ລາວຫາຝາກເງິນນີ້ມາແຕ່ໄທນີ້ ເລີ່ມຕົ້ນນີ້ 1,000 ບາດ 10 ບາດ.
1,000 ບາດຕໍ່ 10 ບາດ.
ໄປໄກໆດູອີໜູ.
ເຫັນແລ້ວນະ ຊູມກັນນີ້.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາອອກຈາກຮ້ານອາລິດແລ້ວ ເຮົາຊິໄປປ່ຽນລີນລົດກ່ອນເນາະ ປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງ ບໍ່ແມ່ນລີນລົດດອກ ເພາະວ່າມັນກາຍໄປຈັກກິໂລແລ້ວນີ້ 2,700 ປ້າ ກາຍໄປຕັ້ງ 2,700 ເນາະທຸກຄົນ.
ກາຍໄປຕັ້ງ 2000 ເຮົາແລ່ນມານີ້ເປັນໝື່ນກິໂລແລ້ວ ຄືບໍ່ເວົ້າ ຢາກໄປສະຫວັນນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່.
ເອີຍ ມາຮອດເຊໂນຢາກແລ່ນໄປສະຫວັນ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ ອາລິດຊວນຊື່
ແຕ່ເກົ່ານີ້ຈະໄປແລ້ວເນາະ.
ບໍ່.
ຈະຢາກໄປຫຍັງ?
ໄປຫຍັງ?
ມັນແບບມັນໄກ ແລ້ວກໍກະເທີນມາປ່ຽນລີນລົດຢູ່ນີ້ ເຊັກລົດຢູ່ນີ້ ກໍຢູ່ນີ້ຊະ.
ກໍຢູ່ນີ້ ມັນກໍຄ່ຳແລ້ວ.
ມັນຄ່ຳແລ້ວ ຈັກຊິໄປຫຍັງ. ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ໄວລຸ້ນເຂົາຈະແບບນີ້ໄດ້ແບບນີ້.
ປ້າ <laughs> ເຮົາໂຄດເຖົ້າເລີຍ.
ຍອມ ເອົາ ອີ່ຫຼີເດ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໄປເດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຖົ້າ ຫາກໍ 23 ປີ 22 ປີ.
ມັນກໍຊວນຊື່ໆ ເພິ່ນຊິໄປກົດສິວຢູ່ສະຫວັນ ແລ້ວເພິ່ນຊວນວ່າໄປ ເຂົ້າໄປນຳກັນ ຊວນທັງເຮົາທັງອ້າຍເຜິ້ງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ອ້າຍເຜິ້ງເຂົາບໍ່ຢາກໄປ.
ໂອ້ ບໍ່ຢາກໄປ
ແຕ່ກໍບໍ່ໄປ ຄັນອ້າຍເຜິ້ງບໍ່ໄປກະ
ຂ້ອຍໃຫ້ເພິ່ນໄປ ເພິ່ນວ່າ ອຸ້ຍ ໄປນະແມ່ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໄປ ໃຫ້ເພິ່ນໄປ ເພິ່ນຢາກໄປເລາະ ເພິ່ນຫັ້ນໃດ ຄວາມຄິດເພິ່ນຫັ້ນ.
ບໍ່.
ຂ້ອຍນີ້ເມື່ອຍເລາະ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເລາະ ຂ້ອຍ ໄປ ເຮົາຊິໄປປ່ຽນລີນລົດໄປ ນ້ຳມັນເຄື່ອງ ປ່ຽນຮ້ານໃໝ່ ບັດນີ້ບໍ່ປ່ຽນຮ້ານເກົ່າ. ໃຫ້ຄົນມາຕັດສິນໃຈບາດດຽວແລ້ວບໍ່ຕາຍ ປຸດ ກະສອງຈິດສອງໃຈ ຊິຄວາມບໍ່ ຫຼືບໍ່ຄວາມ ຊີວິດບໍ່ ບໍ່ວິດບໍ່ ສຸດທ້າຍລົດມາຮອດແລ້ວໄປຄວາມແລ້ວ ລົດເຂົາຕຳຕາຍຊະ.
ເວົ້າເລື່ອງຫຍັງນີ້?
ເວົ້າເລື່ອງຜູ້ເຖົ້ານະ ເກືອບລົດຊົນລາວ ລາວສອງຈິດສອງໃຈ ຊິຂ້າມຫຼືບໍ່ຂ້າມ ມັນລົດຊິມາຮອດແລ້ວບັດຄວາມ ເກືອບ.
ຄືເດັກນ້ອຍຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າແຕ່ເດັກນ້ອຍແບກກັນ
ເດ້ ນ້ຳມັນບໍ່ມີ.
ນ້ຳມັນບໍ່ໄດ້ມີ.
ໄປທຸກຄົນນີ້
ເມືອງອຸທຸມພອນ.
ເມືອງອຸທຸມພອນ ເຮົາຊິໄປປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງ.
ເຊັ່ນເຄີຍ ບໍ່ໄກ ບໍ່ໄກ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ.
ບັນຍາກາດດີນະ ຄັກແຮງ. ບໍ່ມີດອກ ຂ້ອຍແນມແຕ່ເຈົ້າຫັ້ນ ກໍບໍ່ໄດ້ແນມຜູ້ສາວທາງອື່ນດອກ ບັກອາໂກຍ. ມັນບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອວ່າຊິໄປວ່າ ໄປຫຼິ້ນແລ້ວເຫັນຜູ້ສາວແລ້ວ ມັກແລ້ວບຽດໃສ່ ບໍ່ມີ. ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆ ແບບສະບາຍໆ ແບບບໍ່ຕ້ອງແນມຫາໃຜ ຄິດຊະວ່າມີອາລິຕາຢູ່ທັງຄົນໄງ. ເຮົາຊິໄປສອງຈິດສອງໃຈ ຄືໄຂ່ຫຳສອງໜ່ວຍ ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຕ້ອງຮັກດຽວໃຈດຽວ ເກີດມາຊາດດຽວ ຊິຕາຍມື້ໃດກໍບໍ່ຮູ້ ແບບນີ້ລະຄົນເຮົາອະເນາະ.
ຝາກເຖິງໃຜແດ່?
ຝາກເຖິງບ່າວຄຳສີແດ່ເດີ ຮັກດຽວໃຈດຽວແດ່ເດີ. ຝາກລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ສຳມະປິຮຸບຜຶກຜູ້ບ້ານພີນພຸ້ນ ວ່າໃຫ້ຮັກດຽວໃຈດຽວເດີ ຢ່າສອງໃຈຄືໄຂ່ຫຳສອງໜ່ວຍກໍພໍເດີຫຳເດີ. ອ້າວ ໄປເຈີກັນທີ່ຮ້ານປ່ຽນລີນລົດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເມື່ອຍເວົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເມື່ອຍແລ້ວ. ປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງ ໂຕໝື່ນຫຼັກປ່ຽນໄດ້ໝື່ນຫຼັກແລ້ວເຂົາໃຫ້ມາປ່ຽນເນາະ ກໍຄືຕົກຢູ່ເທົ່າໃດວະ? ເທົ່າໃດກໍເອື້ອຍ? ໂຕໝື່ນຫຼັກຕົກຢູ່ຈັກພັນກໍ? 2000 2000 ປາຍ ແຕ່ວ່າລ້ານປາຍນະ 2000 ປາຍເດ້ ລ້ານ 40 ພັນ ເອີຍ ແມ່ນລະ ລ້ານ 40 ພັນ ເທົ່າໄຫຼ່ 20 ນີ້
ເອົາເຫັນໄໝ?
แต่เขาเลือกเปลี่ยน 5,000 ลักเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันกายมา 5,000 ลัก 2,000 กิโล ไปดุโพด แต่ก็ค่อยให้เบิ่งเขาเบิ่งช่วงหลังเนาะ เพราะว่าข้อยไปกลางคืน และในเอิกมันนี่นะ ขี้หินตำแล้วมันลุ อิหยัง อยากไปกินหยังเดี๋ยวนี้ บอกมาทำไม
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าว ถ้าไปกินข้าวเลยเนาะทุกคน เฮาสิให้เบิ่งจักหน่อย เครียดได้นี่
บ่ได้เครียด
บ่ ว่าไง
มีเบอร์แม่เด้อ ถ้ามันมีหยังโทรหาโลด
โอเค ขอบใจเด้อ
ไปเท่าไหร่ก็
360,000 กีบ ก็ 700 700 กีบ
ว้าว ทางลุ่มเราแปลงเห็นแหละ
แปลงให้เลย เราอยู่หัว
อยู่แล้วมันขาวกึบเลยบ่ <laughs> เที่ยวทางสวนน่ะเนาะ
ทางสวนแล้วก็ทางอัน
ทางอยู่ไส
ทางเมือข้อยแหละ
ทางเมือเจ้า
โดย ล้างรถก่อนบ่ หรือกินข้าวก่อน
แนวใดก็ได้
เจ้าอยากกินข้าวแห้งบ่
แนวใดก็ได้
บ่
บ่ ตามเจ้าเลย
อยู่ใช่ว่าบ่ล้างรถนี่ กิโลครั้งต่อไปนี่ 22,000 นี่ แม่นให้เปลี่ยน น้ำมันเกียร์ น้ำมัน pherng ท้าย เขาใส่อันน้ำ
ป้าเหลือมาเลย
หม้อพักน้ำนะ เหลือบ่
บ่ เท่าเหลือแล้ว
ไปเปลี่ยน ไปล้างรถก่อนเนาะ
กินข้าวมันจึงแบบแซ่บเนาะ แบบหิวแฮงๆ เนาะ
ว่าใช่บ่นี่
บ่ เดี๋ยวเอาใส่ มาทุกคน เจอกันที่ร้านล้างอัดฉีด
ตอนนี้เฮาพาสาวอลิตามาล้างรถ และเพิ่นเว้าว่าเลือกที่จะมาล้างรถก่อน ก่อนไปกินข้าว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยากกินข้าว ตอนนี้ กี้นี่เพิ่นเว้าว่าตามใจข้อยเนาะ ข้อยก็มาพี้ก่อน เพราะว่าตามใจข้อย เป็นจั่งใดบัดนี้ ข้อยบอกแล้วนะ เขาว่าตามใจ มันบ่ได้
โทรมาเลยเด้
โทรมาว่า ชวนกันไป
ชวนไปกินข้าว เพราะว่าบ่อนอลิสกินข้าวกับบ่อนไอ้เพิงแปลงรถมาได้นี่ฮะ
บ่อนเดียวกัน
แม่น บ่อนเดียวกัน ต่อหน้ากันเลย อลิสเห็นแล้วก็เลยโทรมาว่าอยู่ไส
แต่ว่าตามใจข้อย
ก็ตามใจเลยเด้
ตามใจเนาะ ทุกคน รถเฮาใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
มันขาวเหรอ
บ่ บ่ถ้าเฮาได้รถแบบนี้มันสิบ่โก้หรือบ่นี่บ่
ได้แน่นอน
ดี รถเขาเล็กซัส รถเฮาเล็กเซ อยากได้บ่ <laughs> สิซื้อให้เอาบ่ เอาบ่
เอา
เอออดทนหน่อยนะ
ไพ่จะซื้อให้ไพ่
เจ้าซื้อไอ้คอย
<laughs> ไม่มาแล้ว
สาวตาตีบ
มาเยี่ยว
เลี้ยงอะนะฮะออกนะฮะ สาวตาตีบมาเอาไปกินข้าว เออ เอาไปก่อนเด้อ เวียง แบบนี้แหละจะเห็นของข่อยไปปะ แต่ละ ขึ้นลัง ไฟขึ้น อ้าวสุดท้ายมาเจอกันใช่ว่าสิไปสวรรค์
กสิไปสวรรค์ บ่ได้ไปกดซิวนะ
อ้าวเพียงอันนี้บ่อัดไว้
เดี๋ยวครูอาจ
เจ้าเหรอ โอ
บ่ได้ไปก้ดซิวซ้ำ
สิกดยังซะ
เป็นไง
กดตึง
สิไปตึงบ่หรือว่าไปใส่นี่ฮะ
ไปตึง ไปบ่
อืม
ใส่คำว่าไปบ่ไปบ่
บอก
น่าสุดบังคับที่นี่ แม่นบ่
บ้าอยากตึงลาย
ท่านนี้เคยมาแล้วบริ
เคยมากับเบาไส้ตอนนั้นมาหาเบาไส้ตอน
มานปานนี่นี่ได้
บ่
หักอยู่
ไผสิมาแล้วเนาะทุกคน
บ่ได้มา ตอนเวน
ผู้บ่ว่าย้อนยังเขาจังใส่ซื้อห่านไปนี่เนาะไผมาก็มีแต่มานผู้สาวกับเมื่อบาน
ซื้อมานว่ะ
เฮ้ย
เจ้าว่าจะเคยมาหานี่
บ่แม่น
มา
<laughs>
ฟังฟังว่าบอก
แม่น อืม
ฟังเด้อ มานนี่ฮะซื้อเหล้าหามาน
อืม
ป้านนี่นี่ฮะซื้อลูกเหล้าบ่
เออประมาณนั้น
เนาะบ่แม่นว่ามาแหละมานเอาผู้สาวกลับเมื่อใดมันบ่แม่น
เจ้าคือว่าในนั้นสมัยกี้นี่
คอยว่าเพื่อความบันเทิงอีโน
แม่นเนาะเหงื่อออกเลย เหงื่อออกเลย
เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน คลิปนี้
ตัวเองออกเอง
ตอนนี้เฮากินข้าวแล้วแล้วทุกคน กำลังสิกลับ ว่าไอ้หน่อยเพียงติอะแห้งเลย เบิ่งเล่าฮะยืนดูฮะ ยืนนะแม่
เอ้ยจะได้
ไอ้หน่อยว่ายืนบ่ได้สมซื่อหน่อยเลยเนาะ เอออย่าแหละใหญ่ไว้ซะ
ตาย
สายตาอาฆาต ถ่ายมาเป็นหลักฐานเพื่อรถส้นครับ <laughs> เพื่อรถส้นครับเด้ มาเด้นี่ ว่าเฮาผิดนี่ <laughs> ເອົາເລີຍ ເລີຍ ເອີ ໂອ້ ກິນອີ່ມແລ້ວບັດນີ້ ໃຊ້ຜຸງເບິ່ງ.
อย่าแซวสิ
บอกว่าชวน 7 โมง
อย่าแกล้งด้วย
ເຮົາມາຖ້າລ້າງລົດນະທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າແລ້ວເມື່ອກີ້ນີ້ ນີ້ນະ ມັນຈະເປັນແບບນີ້ ລົດສີຂາວ
ຄັນດຳ.
ເອົາຄັນດຳຂອງເຂົາ ເຮົາຊິກິນເຂົ້າ ອັນລ້າງລົດແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໄປພາອາລິຕາເລາະກິນຕາມໃຈອາລິຕາເນາະ ຄລິບອາລິຕາ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ມາຮອດຄັນນີ້ເຮົາຊິລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌. ເລດເງິນມື້ນີ້ກໍຄື ມື້ອື່ນເຂົາເວົ້າວ່າເລດເງິນຊິລົງ ບໍ່ຮູ້ວ່າ 1,000 ຊິລົງ 400,000 ປາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຊິຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະ ມັນບໍ່ແນ່ນອນນະ. ເຂົາປັ່ນເລດກັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າພວກນາຍທຶນຫັ້ນແຫຼະ. ເງິນເຮົາມັນລອຍຕົວແຮງນະ ມັນເຟີ້ແຮງ ບໍ່ຮູ້ວ່າ
ຕາມນັ້ນແຫຼະ.
ຢ່າເຖາະ
<laughs>
ທຸກຄົນ
ดีกว่า
ไม่พูดดีกว่านะ อยู่แบบเหมาะๆ แหมะๆ ก็ดีอยู่แล้ว บ๊ายบาย ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ຢູ່ຊື່ໆຢູ່ແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄປລະລານໃຜ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຝາກຕິດຕາມພວກເຮົາທັງສອງເດີ ເຮົາຊິໄປເຮັດຄລິບອາລິຕາວ່າຊິຕາມໃຈອາລິຕາ ຊິກິນຫຍັງ ຊິໄປສັງ ເຮົາມາເພື່ອຫຍັງມື້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນຄລິບເຮົາ.
ບາຍບາຍ.